คือสี่พันหาบ่
โอ้เฮ็ดหยังน้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังได้ของใหม่กำลังแข่งของใหม่
โอ้
เอาของเจ้าคืองามแท้
พากันนั่งกินข้าว ล้อมวงนั่งกินข้าวกันครับ
เอ้ยให้ถือกว่าดี
ไอ้ไอ้ไอ้เซ็ตเซ็ตละจักบาทเบิดนี่
ของพี่มันสามพันแปดมันได้ถูกกว่า
เบิดรวมตุ้มหูแม่นบ่
บ่มันถูกกว่ากันไทย
ถือกลัวคืองามกลัว
งามกว่าบ่
เอ้าสั่งให้แหน่เปียงสั่งให้แหน่
อันนี้สี่พันกว่า อันนี้สามพัน
บ่เจ้าเพิ่นว่าอันละสามพัน
มึงคือบ่ใส่ขนนกคือเก่านั่นกด
ใส่อยู่มันต้องใส่กับคู่สีฟ้า
โอ้งามจัง เอาว่ะ
บ่ อั่น ขนนก อั่น เป็นสีเป็นสีนั่นแหม
มันเสียแล้วเจ้าเสียซะ
ไปลักเอา อั่น นำ อั่นแหม
เราจะเปลี่ยนคน
นี่
เอาอยู่เต็นท์ขน
ความแตกต่างคือ
ความแตกต่าง
เพราะไอ้ของข้อยมันสิแข็งกว่า
บ่บ่มัน
หนากว่าจั่งซี้บ่
มันหนากว่า
มันหนากว่า
มันตัว
ตัวข้อยมักแบบบางบาง
อืม
ที่ได้อ้ายก็มักแบบเลาล่ะแต่ว่ามันสิส่ำกัน
ย้านจำความจำกันบ่ได้
แต่ว่าเลา แต่ว่าเลาสั่งจั่งซั้นแล้ว
โตก็เขียนชื่อไว้ติ
อืมกินกินคือกันอยู่บ่คือคือกันแท้
กินให้ถูกบ่
โอ้มันก็มาเป็นเซตอยู่เนาะ
บ่แม่นอันนั้นของผมบ่
โอ้ อันใหญ่งามดี
เบิ่งเซตที่ล่ะเบิ่งใบมันแหน่นั่น
บ่สีมันบ่คือกัน สีคืองามแล้ว
ใบคืองามแท้วะ
ของเจ้ามันบ่ของผมติอันนั้น
เออนี่ของปลอม
สรุปตัวแพงเป็นของปลอม
มันมีแต่ของปลอมมาอยู่นี่ก็เลย
อืม
โอ้ใส่แล้วคือสิฟ้อนงามเนาะ
คือเก่า
คนของเก่า
มันบ่ได้อยู่ในอันนี้บ่
อืม
ป๊าดกินข้าวแล้วบ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย
ง่วงแรงจ้ะแต่ว่าสิอาบน้ำอยู่เบิดมื้อแล้วฟันก็ทันได้แปรงอยู่
อืม
เป็นเหนียวเหนียวหูจั่งใด
แน่เว้าเล่นซื่อซื่อ
แม่นบ่
บ่แม่นดอกไอ้ตุ้มหู
อีหลี ใส่ตุ้มหูได้แนวใดบัดนี้
หมู่มันคือจั่งเคยเห็นผู้ใดใส่กันเนาะ
เอาตัวสิอันใหญ่ซะ
พี่เปาใส่บ่
ใส่ตัวใด
อืมมันก็เป็นอ้วนๆสิวะ
โอ้ แบบของฟิล์ม
อ๋อคือมันสิเรียวๆกว่านี้จักหน่อย
ไปดูตำรวจคือพี่อะ
ไอ้ฟุกก็ซื้ออยู่อั่นอันเดียวละสี่ร้อย
อืม จักร้อยนี่
สามร้อยห้าสิบ
ข้อยไปซื้ออยู่หมอชิตคู่ละสี่ร้อย
แล้วก็เจ้าขายแพง
หมอชิตสิขายแพงจักหน่อย
บัดนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนี่อันเดียวนี่สองพันกว่าบาท
อืม
สองพันงามบ่บาทอะของสำเพ็ง
มันน้อย
มันอันน้อย
เฮียจูสั่งแบบเจ้าให้แหน่ชุดหนึ่งเซ็นไว้ก่อน
มึงต้องไปหา มึงสิบ่สิมาเซ็นอิหยังสิมีเงินให้หรือ
เอาก็เซ็นเจ้าของร้านบอกว่ามีเงินจั่งสิจ่าย
มัดจำพันกว่าบาทโลดอะ
มันต้องมัดจำก่อน สั่งเขาแล้วก็จ่ายมัดจำเขาเฮ็ดแล้วก็ต้องโอนไปให้เขาอีกครึ่ง.
แต่ว่าเขาสิเฮ็ดแล้วก็